คนที่บูลลี่ก็คือสามีอีนมย่าน หน้าอกมันหย่อน มันเป็นถุงกาแฟพี่เห็นถุงกาแฟที่เขาชงกาแฟไหมคะ
เขาไม่สามารถที่จะมองสภาพนี้ได้ เขาไปเลือกผู้หญิงใหม่
พอมีน้องสองคนเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ มันก็เกิดสภาวะที่มันหย่อนคล้อยขึ้นมาตัวนั้นคือเป็นปัญหาสำหรับครอบครัวหลายๆคนหนูคิดว่านะคะส่วนใหญ่ผู้ชายส่วนใหญ่พอแรกๆรับได้แต่พอหลังๆไปอะค่ะพอรับไม่ได้แล้วเขาก็จะพูดประมาณหรือว่าจะหยอกล้อหรือว่าจะอะไรแต่ว่ามันโดนปมในใจของเราไงคะเราตั้งใจเลี้ยงลูกแต่ว่าเขาอะมาพูดตรงร่างกายของเราเนาะ body ของเราเนาะตัวนี้
เขาว่าอะไรบ้าง
ภาษาบ้านๆเลยนะคะ
เอาภาษาอีสานเลยก็ได้ค่ะ
อีนมย่านค่ะ แบบนี้เลยค่ะ
เลิกกับแฟนมันเกี่ยวกับนมไหม
มันก็เกี่ยวส่วนหนึ่งเพราะว่าผู้หญิงที่เขาไปเลือกด้วย body ด้วยร่างกายด้วยอะไรก็ไปของเขาอะค่ะ มันเป็นถุงกาแฟพี่เห็นถุงกาแฟที่เขาชงกาแฟไหมคะลักษณะนั้นเลยค่ะยังไงมันก็ไม่ฟื้นถึงจะออกกำลังกายยังไงมันก็ไม่ไปแล้วค่ะจะใส่ชุดชั้นในอะไรแบบบราดันทรงอะไรก็หมดสภาพแล้วค่ะ มันหมดสภาพจริงๆอะค่ะ
ช่วยไม่ได้แล้ว
มันช่วยไม่ได้ค่ะแล้วมันก็ขาดความมั่นใจหลายๆคนพูดเข้ามาปล่อยเนื้อปล่อยตัวอายุแค่นี้ตอนนั้นอายุ26 27มันก็ลงแล้ว พอดีทางโรงพยาบาลเปิดโปรเจกต์ Make You Look ขึ้นมา หนูได้ body นะค่ะ
เขาทำหน้าอกอย่างเดียว
ตัดหนังหน้าท้อง
ของคุณกล้วยนะครับเป็นปัญหาที่เกิดจากเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยดีกว่าในคุณแม่หลังคลอดหลังจากกระบวนการการตั้งครรภ์การเย็บหนังส่วนเกินเนื้อหน้าอกด้านในครับที่มันจะเป็นความหย่อนคล้อยเรามีการตัดความหย่อนคล้อยที่เป็นส่วนเกินออกแล้วก็เน้นเนินหน้าอกขึ้นมาด้านบนแล้วก็ปรับของระดับของหัวนมให้ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งที่มันควรจะเป็นครับโชคดีที่เดิมทีไม่ได้มีไขมันสะสมชั้นใต้ผิวหนังค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นการที่เราตัดหนังหน้าท้องคือเป็นการตัดหนังส่วนเกินออกจริงๆอาจจะมีการดูดไขมันร่วมด้วยเล็กน้อยแล้วก็เป็นการเย็บกระชับกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านในหน้าท้องที่เป็นผนังหน้าท้อง
ด้วยเราเป็นแคดดี้ใช้หน้าตารูปร่างส่วนมากจะมีแต่ฝรั่งจะเป็นนายประจำผู้ชายเขาเห็นปุ๊บ เราจะได้คิวงานตรงนั้นไปเลยเพราะว่าเขาก็อยากอยู่กับผู้หญิงที่มีรูปร่างสวยยิ้มแย้มแจ่มใส
งานการรุ่งขึ้น
ใช่ค่ะรุ่งขึ้นชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะรุ่งหมดทุกอย่างเลยค่ะมันมีความสุขกับร่างกายเรามากกว่าได้ดู body ตัวเอง
แก้ผ้าดูกระจกแล้วรู้สึกไง
มีความสุขจากที่ไม่เคยมีแบบนี้ด้วยสภาพจิตใจมีความสุขมากมันประกอบด้วยความสุขทางกายทางใจหลายๆอย่างเลยค่ะจากที่หนูไม่เคยได้รับโอกาสอะไรเลยของขวัญในชีวิตไม่เคยได้ตั้งแต่แม้แต่ชิ้นเดียวก็ไม่เคยได้ทั้งชีวิตแทบจะตั้งชีวิตให้ครอบครัวหมดทุกอย่าง
เมื่อก่อนคุณ ตอนนี้ก็มีหน้าอกใหม่
ได้
ชีวิตใหม่
รับโอกาสใช่ค่ะได้รับโอกาสก็เลยว่ามันมีความสุขมากๆเลยพอเราได้ทำงานเนาะเราอยู่คนเดียวได้ถึงคนอื่นจะเข้ามาก็คุยไป
ได้รับโอกาส
ความสุขของเราก็คือได้ดูแลรูปร่างได้อยู่กับลูกนั่นคือความสุขมากกว่า
เศร้าเก็บความเศร้าไว้เยอะ <laughs> มีใครมาจีบไหมคะ
เยอะมากค่ะ
จริงเหรอ
<laughs> เยอะมากค่ะ
แนวไหนแนวไหน
สายฝอซะมากกว่า
อ่าอ่าอ่า
คนไทยก็เยอะแต่ว่าแต่ก่อนโดนเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายเลือกแต่เดี๋ยวนี้เลือกผู้ชายค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ